วันนี้เป็นนางสงกรานต์หรือเปล่าคะหรือว่า
ชุดอะไรเขาเรียกชุดอะไรไม่ผมไม่ไม่รู้
วันนี้มาสไตล์ไหน
ชุดชุดหนูเป็นชุดสไตล์ไหนลูก
ชุดสไตล์ไหนวันนี้
ไปอยู่ปะอนงค่ะ
อ๋ออนงอนง
อ่ะ อารมณ์ดี
แนวอนง
ใช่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 
ชุดแนวอนง
โอเค
โอเค
เอาไป โอเคอ่ะญาญ่าจ๋าวันนี้มาร่วมงานอ่ะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับงานไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะกับ EMDISTRICT ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของเอ่อชาวไทยเราทุกคนที่จะเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดเต็มไปด้วยเอ่อ tradition การที่เราได้ไปไหว้ทั้งพ่อแม่ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งสนุกรวมกันถือว่าเป็นช่วงเวลาของปีที่ย่าชอบมากที่สุด ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ได้แต่งตัวแบบแนวอนงด้วยเป็นผ้าไทยมามาเซิร์ฟนิดหน่อยบนรถแห่
แต่เหมือนเห็นเมื่อกี้ม่วนฉ่ำเลยบนรถแห่
ชอบมาก
enjoy มาก
I love รถแห่
ไอ้เรื่องรถ แห่
I love รถแห่
ปกติได้ฟังไหมสไตล์เนี้ยอย่างเงี้ย
เคยเคย
ชอบนะคะ ก็ก็จะแบบในช่วงเวลานี้อ่ะที่บ้านก็จะเปิดเป็นแบบ background แบบอาบน้ำทำอาหารก็จะเปิดเพลง
เออ พี่แบร์เปิดใช่ไหมหรือว่า
ย่าด้วยเหมือนเหมือนซึมซับมาถึงย่า
เออยาย
เอ่อ
เลย
เออ
ปกติเราเคยเล่นสงกรานต์ประมาณไหนบ้างแบบอินกับสงกรานต์ขนาดไหน
เมื่อก่อนเนี้ยอยู่พัทยาค่ะ
โอ้
เออ
ก็คุณตาจะมีรถกระบะ
โอ้
อ๋อ
ซึ่งพวกเราก็จะขึ้นไปนั่งทุกปี
อ๋อ
ตอนเด็กๆแบบอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าต้องทำอะไรบ้าง บางทีคนขึ้นรถเอ่อรถกระบะเราก็จะเอาขาขันเนาะไปทุบๆๆบอกว่าห้ามขึ้นของหนูห้ามอุ๊ยน้ำลายห้ามขึ้นของหนูห้ามขึ้นของหนูแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าว่ามันสนุกตรงไหนคือต้องสาดให้ให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าอ่า
แสดงว่าแสดงว่าเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่รอในทุกๆปี
ชอบ ชอบมาก แต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือตอนที่เขาปะเราเข้าตาอะไรอย่างนี้
ฝาก
ก็ต้องระวังกันค่ะ
อ่าอ่ะก่อนไปเลยฝากเชิญชวนมาเที่ยวงานนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะที่ EMDISTRICT ตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 เดือนนี้เช่นกันค่ะ ก็อยากให้คนมาเดินเที่ยวกันเยอะๆนะคะเขาจัดบูธแต่ละอย่างน่ารักมากๆเลยเหมาะสำหรับมาทั้งครอบครัวเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่า
เนี่ยล่าสุดเหมือนเห็นแวบๆไปลองชุดแต่งงาน
ใช่
ยังไงบ้างวันนั้น
เอ่อรู้สึกว่ารีบรีบไปหน่อย เพราะว่าอีกตั้งปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ร้องไห้ทุกชุดที่ร้อง
เออ ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นแบบ
ตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
มันใกล้แล้วเนาะมันใกล้แล้วเนาะ
ไม่ใกล้อีกนานมาก
การการพื้นที่
อันอันนั้นที่ไปลองมันเป็นชุดชุดไหนชุดเช้าหรือว่าทั้งหมดเลย
เอ่อเป็นชุดที่เหมือนแบบย่าเห็นมามาสักพักตั้งแต่ตั้งแต่ขอ
เออ
มันมันจะครบรอบสองปีที่ขอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นชุดที่ที่ย่าเห็นแล้วแบบจิ้มไว้นานแล้ว แล้วมันเพิ่งเข้าไทย
แล้ววันนั้นไปลองกี่ชุดย่า
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
ชุด
สองวันใช้เวลาสองวัน
เข้าตากี่ชุดย่ไม่แล้ว
โอ้ยวัน
เปลี่ยนชุดนี่
แล้วย่าว่าย่าวางไว้กี่วันกับงานของเราก็คือวันเดียว
ที่ลองไปอะเหรอคะ
ใช่
ไม่รู้อะเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบเพื่อนๆที่แต่งปีที่แล้วกันเขาก็แนะนำว่าควรจะไปลองสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายเราหรือ energy เรามันเหมาะกับ shape ไหนอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีที่ชุดมันเข้าตัวเราเรารู้สึกว่า
เออ
อันนี้แหละชุดของฉันนะ
ร้องไห้
ชุดที่ถูกใจอะไรเงี้ยชุดที่ถูกใจ
ชุดของชุดอะไรเงี้ย
มีค่ะที่ชอบมากๆ
เออ
แต่ว่าก็ก็ทุกคนบอกให้ญาติใจเย็นๆ
เออ
วันนั้นมีใครไปด้วยพี่ย่าวันนั้น
เอาตอนนี้ก็ยังไม่
มีคิมมีเพื่อนเพื่อนมหาลัยแล้วก็พี่แอล
ว้าว น้าคำปรึกษายังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ผ่านการเลือกชุดแต่งงานมาแล้วด้วย
เขาบอกว่าอย่ารีบ
อย่ารีบ
คำเดียวเลยเหรอคะ
อย่ารีบ
ใช่ให้ให้ลองดูก่อนว่าแบบแบบไหนมันเหมาะกับเราอะไร
อ่ะสรุป
แล้วแล้วตอนนี้มีแบบเป็น
อย่างเงี้ย
official สักตัวหรือยังยาวหรือว่า
คือใจอะมันไปแล้ว
ใจ
ใจมันไปแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อก็แสดงที่ลองล่าสุดก็คือยังไม่ใช่
ยังไม่ไปนั่นเลย
คือคือแค่แค่อยากรู้ว่าแบบแบบไหนมันเหมาะกับเรา
ยังไม่ final แบบไหนมันเข้ากับตัวเรา
อ่าชุดงานเย็นงานเช้างาน after party ก็คือ
ไม่รู้ว่าหนูแต่งตั้งหลายรอบอะตั้งตั้งสามงานอะก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆหน่อยอะค่ะ
เออ
แล้วได้ถ่ายให้พี่แบร์ดูพี่แบร์ได้
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูเลยเหรอ
เป็น ถือเคสถือเคส
ไม่รู้เขาถือกันเยอะก็เลยถือบ้างดีกว่า
อ๋อทำตามเพื่อน
ตามประเพณี
ตาม
ๆตามประเพณี
แบบเขาห้าม
ประเพณี
ด้วย
ให้เห็นเลย
แล้วแล้วพี่แบร์แล้วพี่แบร์ลองไปยังลองไปยังมากครับหมายถึงพี่แบร์
เออ
พี่แบร์เริ่ม
ลอง
ตอนนี้ก็มีแต่ย่าที่ก็
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแป๊บนึง
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบไปลองชุดไปเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะ
จะพยายามอ่านปากแต่พี่ใส่แมสโดยไม่ได้ยินอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบเริ่มไปลอง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มียาคนเดียวที่ร้องพี่แบร์น่าจะไม่ยากค่ะ
ความตั้งใจถ้าว่างคือเราจะไปตลอดเลยลองชุด ใช่ไหม
ไม่อะค่ะ ก็คือก็คืออย่างที่บอกเหมือนว่ามันมีชุดอันนึงที่ชอบมากๆ แล้วมันเข้าไทยพอดีก็เลยไปลอง
ไหนๆไปแล้วไม่แบบว่ามีชุดชุดเพื่อเจ้าสาวไปด้วยเลยอะไรเงี้ยมีไหมได้ไปลองเพื่อเจ้าสาวเขาแบบเป็นธีมอะไรเงี้ยมีธีมอะไรให้เขาไหม
ยังไม่ได้คิดคือมันอีกนานมากเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ใช่ใช่แบบ
ไปทีละ step
ปีครึ่งอะ
โอ้
อย่างสี่ชุดแต่งงานเราต้องดูแบบว่า
รีบเนาะ
สี่ชุดเหรอคะ
เออสี่สี่ชุดงานชุดชุดเจ้าสาวของเราอย่างเงี้ย
สีสี
อ๋อนึกออกค่ะ
ได้ดูแบบว่าได้ดูไหมแบบว่าเฮ้ยอะไรมันดูมงคลหรืออะไรเงี้ยเป็นมูเป็นอะไร
โค้ดเนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะอะอะไรก็ได้
เน้น เออ เน้นเข้ากับเรา
อะอะไรที่แบบแบบ compliment เรา
เออส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออ่ะสงกรานต์สงกรานต์ plan ไปไหนบ้างคะ
เอ่อสงกรานต์ปีนี้ไปเที่ยวเอ่อไปไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะ
อ่า
อือหือ
อ่าในไทยใช่ไหมหรือว่า
นึกว่าไปลอย กลับมา
ไปเมืองนอก
อ๋อไปเที่ยวเมืองนอกคืออันนี้คือไปยาวเลยไหมพี่ย่าหรือว่าไปกี่วัน
ก็ยาวอยู่นะ
อืม
อาทิตย์กว่าๆ
อืม
right yeah
ไป
อาทิตย์กว่า
ไปด้วยกันเหรอครับหรือว่าไปไป
ไปไปแค่บ้านย่าค่ะ
อ๋อ ไปกลับไปบ้าน
อ๋อ
ไปทำธุระด้วยก็เลยแบบต้องไปกันทั้งบ้าน
เกิด
เดี๋ยวพี่แบร์ไปไหมพี่แบร์
ไม่ได้ไม่ได้ไป
พี่แบร์พี่แบร์ทำงาน
ไม่รู้
ไม่เออน่าจะได้เออ ก็ถือว่าเป็นทริปครอบครัว
ใช่ค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวรอดูกลับมาก็มาม้วนจอยที่ไทยต่อ
ย่ สุดท้าย
ฮะ
ตอนนี้มีถ่ายหนังหรือซีรีส์อะไรไหม
เอ่ อรอเปิดกล้องอยู่ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
รอรอรอเปิดกล้องอยู่ค่ะ
เราเปิดกล้องอยู่
ส่วนปีนี้คิวทองไหมคะ
คะ
คิวทองไหมปีนี้
ก็ก็ก็งงมากเลย เพราะว่าก็ยังทำงานทุกวันอยู่ ถึงแม้ว่ารอเปิดกล้องอยู่
แสดงว่าก็มาเรื่อยๆติดต่อได้อีกเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
สุดท้ายย่าอวยพรสงกรานต์หน่อยค่ะใกล้สงกรานต์แล้ว
โดยพอสงกรานต์นะคะ
ค่ะก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้สำหรับทุกๆท่านนะคะ มีแต่รอยยิ้มความสุข แล้วก็ขอให้แบบความฝันของทุกคนเป็นจริง ขอให้ปลอดภัยเอ่อผสมผสานทุกอย่างในวันนี้นะคะ มีทั้งความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็กินอาหารอร่อยด้วยค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ย่าย่าจ๋าขยับมาทางนี้พี่หน่อยย่าจ๋าแท็กแท็กแท็กมาทางนี้แท็กตัวมาทางนี้หน่อยโอเคอ่ะสามสอง
ได้มาพี่ยากล้องนี้หน่อยค่ะ
อ่ะเข้าที่ออฟลูกหนึ่งสองสวยมาก
อ่ะพี่ยากล้องนี้ต่อลูก โอเค
เอาตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวยค่ะ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
พี่ย่าคะต้องมีนะอีกทีนะคะอ่ะโอเคค่ะ
ตอนนี้ก็มีพอดีก็แบบตอนนี้
เดินหน้าได้ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
งานสงกรา
ทำงานนี่แหละค่ะ
นต์
ทำงานเนาะ
มาที่นี่ไงที่นี่
อ๋อเหรอ
กลับบ้าน
กลับบ้านเนาะดีใจด้วย
กลับบ้านต่างจังหวัด
ขอบคุณค่ะ
อ่ะย่าย่านะ